สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างแบงค์จากร้านสตางค์ล้อโตวันนี้จะมาส่งงาน ดีแม็ก 4ประตูตัวนี้นะคันนี้มาด้านหน้าเดิม แต่ว่าลูกค้าถือสตัดมาให้ใส่แล้วก็ด้านหลัง มีชุดโหลดมา อันนี้มาดัดแหนบเพิ่ม ดัดแหนบแก้เพลายันเพลากลาง ลูกยาง แก้ล้อแบะ ครบๆจบๆเลยคันนี้ อันนี้ลูกค้าให้โจทย์มาว่า บรรทุก400-500 โลก็แนะนำหลังเป็น4สอดหน้าอยู่4สอดหลวมๆนะสเปคล้อคันนี้เมื่อ9ครึ่ง10ครึ่งนะยางหน้า24ยางหลัง27หลังอยู่4สอด หลังอยู่4สอด หน้าอยู่4หลวมๆ5ฟิตฟิต อ๋อคันนี้แก้ครบจบเลยไปตั้งศูนย์อย่างเดียวก็ใช้งานได้เลย ก็ลองดูทรง รอบๆอันนี้เป็นทรงใช้งานนะไม่ได้เตี้ยมาก ก็แหนบ ทางร้านก็จะดัดประมาณนี้เลยนะ ใช่สี่ประตูแหนบมันมีแค่นี้แหละ ก็ นิ่มๆนะ นิ่มสำหรับช่างแบงค์นะประมาณนี้ นิ่มแล้วก็ใช้งาน ได้อยู่4สอดนะไม่ใช่3สอด3สอดเหมาะสำหรับรถ ที่ไม่ได้บรรทุกอะไรวิ่งเล่นขับเล่นอย่างเดียว คันนี้เพื่อนๆลองดูทรงเป็นแนวทางได้คันนี้อยู่ประมาณหน้า4 นิ้วครึ่ง5 นิ้วข้างหลัง ก็ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ ก็ร้านสตางค์ล้อโตตอนนี้ย้ายมาอยู่พุทธมณฑลสาย4กระทุ่มล้ม18เข้ามาในซอยประมาณ700 เมตรร้านอยู่ขวามือ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับ